แหละโอ้โหมะม่วง4,600โอ้โหโอ้โห จุกจากงานนี้แม่อะไรไม่จะจุดไม่อยู่เลยทีนี้มาได้360ตัวต่อไม้โอเค ดอกนี้นั่นดอกเลยเจ๊
คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกและบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีภาระทางด้านการเงินอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่ยีใบและไม่ขายยาเสพติด
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยเนี่ยจ้าวันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปท่องเที่ยวตลาดน้ำกันจ้า ซึ่งก็งบของเราในวันนี้บอกเลยนะจ๊ะเบาๆหนึ่งกลุ่มจ้า69 บาทเท่านั้นเอง แล้วเราก็จะเริ่มต้นกันที่ bet ละ3 บาทก่อนนะสาวหมุนจดไปยาวไปเลย ได้กำไรได้ตังค์เพิ่มขึ้น เราก็จะเพิ่ม bet ขึ้นไป แต่ว่าถ้าตังค์ใกล้จะหมดเนี่ยเราก็จะลด bet ลงมานะจ๊ะโอ้โหสวยตัว Y Y โอ้ยนั่นแหละนั่นแหละไหลจ้วต่อไม้มับเขาให้เน้นๆไปจ้ะแม่ เอาอีก เอาแล้ว scatter ของเราตอนนี้คือขาดหนึ่งตัวเท่านั้นนะจ๊ะคือเข้าแล้วก็ปังเลยบอกเลยมับดีโอ้โหดีมากแม่ ดอกนี้สวย เรียบร้อยนั่นเนาะเลยได้ตังมา102 บาทไม่พอนะจ๊ะเพราะว่าเราก็ได้ข้าว scatter ไปแล้ว มาจ้ะ จวดไปเลยงานนี้มันลุ้นไปพร้อมๆกันเลยเนาะว่า 12 รอบ 12 ดอกของเราจะทำกำไรได้เท่าไหร่นะสาวบอกเลยนะคะว่าจบจาก scatter ตรงนี้เราก็จะยังเล่นกันต่อไปเนาะ โอ้ย เอาแล้วจะได้ไหมเนาะโอเคสวย นั่นแหละแม่นั่นแหละสวยโอ้โหเน้นๆของมะม่วงมะม่วง เสียดายเลยมาอีก7 รอบ7 ดอกของเราก็จวดไปก็ยาวไปเลยเน้นๆไปจะสาว33วายแบบนี้เน้นๆไปอีกหมาบคอย216 บาทจวดไปจะสาวงานนี้ได้อีก100 บาทหมาบคอยเน้นๆไปโอ้โห ไหลจวดไหลจ้าไหลถึงใจจริงงานนี้397 บาทไปเลยแล้วอีก6 รอบ6 ดอกของเราจะจวดไม่จวดจะได้ไม่ได้แม่ เน้นๆมาจะสาวเยียวยากันไปเลย โอเคนี่เจ๋งโคตรเจ๋งโคตรจวดไปอีกสาว วายงานนี้แม่มับขอให้นั่นแหละได้มายังได้ต่อไปเรื่อยๆจะสาวจวดต่อไปจวดต่อไปอีก ดอกนี้นั่นเนาะไปเลยจ้ะแม่ถือว่าเป็นดอกทิ้งท้ายที่ปังๆกันแล้วกันเนาะ94 บาทโอเคหมดเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะตังรวมๆที่เราได้มาก็500กว่าบาทไปเลยนี่แค่ bet ละ3 บาทเท่านั้นเองนะเนี่ยคือมันปังอ่ะบอกเลยอ่ะมาเราก็มาเล่นกันต่อเลยนะคะเพิ่ม bet แล้วก็ไปกันต่อเลยเนาะใครที่สนใจอยากจะลองเล่นอยากจะเล่นตามเนี่ยตามมาได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยสาวมีสูตรดีสูตรเด็ดเทคนิควิธีการเล่นอะไรต่างๆนานาก็คือใส่ไปได้เลยนะไม่ต้องยั้งเล่นยังไงก็ได้ให้มันได้กำไรก็เป็นพอแล้วแล้วถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากจะแนะนำสูตรเด็ดเทคนิควิธีการเล่นอะไรต่างๆนานาให้เราลองเล่นตามคอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยเนาะเดี๋ยวลองเล่นตามดูถ้าหากว่าได้ผลดีจริงก็จะเอามาเล่นบ่อยๆกันแล้วกันจะสาวโอ้โหสวย ไหลต่อเกือบแล้วไม่งั้นเขา scatter ไปแล้วนะสาว กระจวดกันไปจ้ะงานนี้มาบ สำหรับเพื่อนๆที่แบบว่างบน้อยทุนน้อยเนี่ยค่ะพกมา10 20 30 40อะไรแบบนี้ก็อยากจะบอกว่าเล่นได้สบายๆเลย bet ในการเล่นขั้นต่ำแค่บาทเดียวเท่านั้นเองบางเกมบางตัวเขาก็จะมีการซื้อ feature free spin อยู่ด้วยอย่างเช่นเกมนี้นะคะก็จะมีการซื้อ feature อยู่ด้วยใครที่แบบว่าเป็นมือใหม่หัดเล่นไม่มีสูตรไม่มีเทคนิคไม่มีเวลาในการเล่นก็คือซื้อไปได้เลยนะจ๊ะจะได้ประหยัดเวลาแล้วก็ได้กำไรไวๆนั่นเองเนาะโอ้โหไปทั้งแถบวาย ไปทั้งแถบกว่าเดิมอีกอย่างได้ต่อไปอีกแม่วายงานนี้เน้นๆจวดไป ไหลไปไหมหมับเขาให้นั่นแหละสวยจะสาวยาวๆกันไปโอเค ยังได้ต่อไปเรื่อยๆวายงานนี้ก็ยังได้ต่ออีกโอ้โห จวดไปไม่หยุดฉุดไม่อยู่จริงๆจะสาวงานนี้คือเลิศจัดเลิศจริง 3,700 ไปจ้ะสวยเลยสวยเลยงานนี้มียาวบอกเลยจ้ะแม่เพิ่ม bet จ้ะแล้วเราก็ไปกันต่อเลยเนาะก็ถ้าหากว่าเพื่อนๆพอใจกับตังค์ที่ได้มาแล้วเนี่ยก็ไม่จำเป็นที่ต้องเล่นต่อก็ได้จบเกมถอนตังค์ได้เลยหรือถ้าหากว่ายังอยากเล่นต่อแต่ว่ากลัวตังค์จะหมดระหว่างทางนะคะง่ายๆจ้ะถอนตังค์ไปสักครึ่งหนึ่งแล้วเอาอีกครึ่งหนึ่งเล่นต่ออย่างน้อยๆที่เราเล่นอ่ะมันหมดใช่ไหมก็ยังมีตังค์ที่เราถอนออกไปแล้วนั่นเองนะจ๊ะง่ายๆแค่นี้เลยโอเคอย่าลืมนะห้ามพลาดนะจ๊ะใครที่ไม่อยากพลาดตามมาได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยจ้า โอเคอุ้ยนึกว่าจะไหลต่อวาย2ตัวไม่ไหลต่อเฉยเลยอ่ะยาวๆยาวไปจ้ะแม่จวดไปยาวไปได้อีกไหมว่าไงว่าไปไหลไปโอเค จวดต่อเลยสาว บทจะเข้า scatter ก็คือปุ๊บเข้าเลยจ้ะไม่ต้องมีการลุ้นอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยเอาละมาลุ้นไปพร้อมๆกันทีนี้12รอบ12ดอกของเราจะจ้วจ้าถึงใจขนาดไหนแน่จ๊ะเอาได้ไหมได้ไหม จวดมาแม่จวดมาโอเคสวย เอามาอีกเอามาอีกอีก9รอบก็ดอกของเรา โอเค มาบเขาให้ โอ้ยหรือว่าจะไหลยาวอีก สวย สวยกว่าเดิม 1,200 โอเคดอกนี้เน้นๆไปเลยแม่ 1,300 นะจ๊ะแล้วอีก5รอบพอดอกของเราจั่วถึงใจหรือเปล่ามาจ้ะมาพอย770เน้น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 นั่นแหละโอ้โหมะม่วง 4,600 โอ้โหโอ้โห จุกจัดงานนี้แม่อะไรไม่หยุดฉุดไม่อยู่เลยทีนี้มาอัพได้อีก360จุดต่อไหมโอเค ดอกนี้นั่นหนอไปเลย 7,700 จ้ะคือสวยมากแล้วตัวเหมือนฟรีของเรายังเหลืออีก4รอบ4ดอกนะจ๊ะฟาดไปแม่ ฟาดต่อเลย นั่นแหละเน้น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 อีก3รอบ3ดอกของเราก็จวดไปก็ยาวไปเลย ได้ไหมได้ไหมโอเคสวย มาบนั่นแหละวายงานนี้เน้นๆไปอีกจ้ะแม่ไหลยอไปอีกมะม่วงไม่ได้เฉยเลยแต่ว่างานนี้ก็น่าออกไปอีก 2,000 กว่าบาทเนี่ยจ้ะรอบสุดท้ายดอกสุดท้ายของเราจะถึงใจหรือเปล่าโอเคยังถือว่าได้อยู่หมดเรียบร้อยแล้วเนาะสาวคือดีมากเกมนี้ห้ามพลาดเลยจ้ะแม่ตังค์ที่เราได้มาก็คือ 12,000 ไปเลยจากต้นทุนของเราอ่ะแค่หลักสิบเท่านั้นเองแต่ว่าตังค์กำไรตอนนี้ขึ้นหลักหมื่นไปแล้วนะคะคือห่างกันเป็นโยชน์เลยอ่ะซึ่งมันดีมากเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่เล่นกันต่อนะคะจบเกมดีกว่าเนาะโอเคถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากช่องของเขากันด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย